ดูดิลุง
สวยจก
เออโอ้โหนี่ครับจุกรูมือปืนตัวเหม็นครับมือปืนตัวเหม็นเห็นเขาบอกกันมา
ได้ธงปะไม่ได้วะตายเหรอ เก็บธง
เพื่อนไปไหนแล้วเอ่ย
ต่อครับและ ได้เป็นแผนที่แซนดี้ชอเหมือนเดิมครับแล้วเข้าสู่เมืองแซนดี้ชอไปที่เรียบร้อยครับควบอาร์สามสิบสอง
อะไรของพวกมันวะ
ชนกันเองแล้วครับ Juckkuu หัวกับ Jackeyy
อ้าวแล้วเหมือนดูไว้จะเป็นฝ่ายที่ชิงกล่อง airdrop มาได้ก่อนหรือเปล่าครับผมแบบนี้แล้วเข้าพื้นที่ก่อนแล้วมาแล้วครับผมเปิดเกมบุกบ้างนะสำหรับเกมที่สอง
เอาละครับแล้ว แล้วดูไว้ยืนรอยืนรอเลยครับมาถึงธงตัวเองยืนรอตั้งรับครับแล้วต้องดูว่าจันทร์อังคารจะมาสูตรเดิมหรือเปล่าครับ
มาเว้ยมาเว้ยเอาหน่อยเว้ยธนาคาร
อ่า ดึงเชิงกันอีกแล้วนะครับผมแต่อย่าลืมนะฮะเวลามีจำกัดนะครับเวลามีจำกัดนะฮะ
นี
มาอีกแล้วค่รับผม
คือถ้าดึงเวลาเนี่ยตัวเองอาจจะเสียเปรียบได้นะ
สายเก็บธง
เพราะตอนนี้เนี่ยตัวเองเนี่
ใช่
เออ airdrop ลงนู่นเลยว่ะ
ยดูไว้เนี่ย ต้องเร่งตีเสมอให้ได้นะครับต้องเป็นคนที่ชิงธงมาคืนนะครับถ้ารอให้เขาบุกเนี่ยอาจจะเสียกระบวนการตั้งรับก็ได้อาจจะต้องรอดูกันว่าจันทร์อังคารจะบุกหรือเปล่าเพราะตอนนี้คะแนนตัวเองนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์แผนที่แล้ว
แล้วนี่ครับผมนักเก็บธงทีมชาติเลยดีกว่าสำหรับฝั่งจันทร์อังคารนะอาดุลชิยาโบนะครับหรือ่ว่าอาตีนั่นเอง
<laughs> นี ต้องครับก็
playmaker สุดๆบุก
จับภาพมาแล้วครับ
ป่าฝ่าดงเข้าไปแบบโอ้โห
หมูจะเป็น ไอ จี แอล ด้วยนะสำหรับอาตีเนี่ยเป็นคนคอยคุมไฟคอยดู
เออ เออ เออ
สถานการณ์การเก็บธงนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยดูแล้วน่าจะยังไม่เก็บธงนะครับเพราะว่าการเก็บธงแต่ละครั้งของอาตีเนี่ยคือเก็บปุ๊บแล้วได้ชัวร์แน่นอนไม่มีโดนสับระหว่างการเก็บแน่นอนดูว่า
ใช่ ใช่ต้องบอกว่าในการเก็บเนี่ย
เป็นไอ จี แอลที่น่าสนใจเลย
เอ็ดเก้
ในการเก็บเนี่ยคือมันจะไม่สามารถตอบโต้ศัตรูในฝ่ายของฝ่ายตรงข้ามได้ครับเหมือนอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้
เอ็ดเก้ เอ็ดเก้ เอ็ดเก้
อืม
ก็คือแบบยืนเก็บธงอยู่ก็คือแบบขวดสีเขียวเข้ามาแทงที่คอเลยแล้วลุงทางฝั่งของดูไว้ครับเป็นฝ่ายที่บุกเข้ามาก่อนนะน่า
อืม
เอาว่ะได้
สนใจ
team fight แล้วว่ะมาดิ
อ่าตามสูตรนะคือรอไม่ได้ครับถ้ารออย่างนี้เนี่ยจันทร์อังคารเขาก็ไม่รีบครับเพราะเขานำอยู่ครับเขาไม่ต้องเร่งบุกเอาชนะเลยครับเอาแล้
ไอ้เซิร์ฟยังเก็บกล่องอยู่เลยเฮีย เฮ้ย โดนขี้เฮ้
แล้วเปิดฉาก
วหวดกันไป
ยตีขี้ไป
กันแล้วครับผม
แล้วครับอี
สวย
โอ้แล้วดูโทนี่ครับเจอขี้เอาไป
โอ้โหเป็นอาตีอีกแล้ว
ตีไปสวย
เอาละครับแล้วโชคสับไปเจอพรฮับไล่ตีไม้คืนมาแต่ตอนนี้สกอตไล่สับคืนครับ
แล้ว
โอ้ตอนนี้นัวกันตรงกลางนัวกันตรงกลางสับกันเองก็มา
แล้วภาพจับที่อาติรัวๆนัว อาติจะวิ่งไปเก็บธงหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โหโดนยิงสกัดลงไปก่อนแต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครสนใจเข้ามาทำ damage เท่าไหร่นะครับผมสำหรับอาติ แล้วดูลุงลุงดูอาติไปแล้วอาติจะไปแล้วแล้วก็หันกลับมาสวนบางเทนโอ้โหฟาดไปล่วงหรือเปล่า
โอ้
สองต่อหนึ่งครับอาติ
หัวตีโดน
สวยปืนยิงได้
สับไปสองจึกไม่เป็นไร
เอา
ว่ะ
แล้วกำลังจะเสียบไปเสียบเพื่อนแล้วโดนยิงซ้ำลงไปครับสำหรับบังเทนแล้วสกอตหัวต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 ัวสกอตกับสกอตไม่รู้สกอตไหนเป็นสกอตไหนสกอตไบสกอตตี้ทูคอตตี้อะไรก็ว่าไปครับแล้วทางด้านมืดกำลังหวดไม่รู้เลยครับว่าใครเป็นใครครับตอนนี้ไปนัวกันอยู่ข้างรั้วครับไปนวลข้างรั้วแต่สกอตยังไม่เคืองกับสกอตและสกอตก็สับสกอตส
เฮียตีตาย ตีตายปะวะไม่ตาย ตายวะ <laughs> จุก
โอ้โหแล้วจุกกู
กอตอีกทีโอ้โห
จุกวะ
มันจะตีกันเองทำไมชื่อสกอตเหมือนกันเนี่ยกูปวดหัว
จุกกรูฉลาดมาก ไม่ เดี๋ยวจะบอกว่า
ยิงไป
Juckkuu เนี่ยฉลาดจัดขึ้นมายิงฟรีข้างบนนะครับไม่รู้ทางฝั่งของดูไว้เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าตำแหน่งของ Juckkuu อยู่ตรงนี้เนี่ย
สวยยิงไปสวยจก
ดูดิลุง
เออ โอ้โหนี่ครับจุกรูมือปืนตัวเหม็นครับมือปืนตัวเหม็นเห็นเขาบอกกันมาแล้วอาหรอเอามือปืนดวลกับมือปืนครับเอาแล้วครับมือปืนมีนายครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วสับหมัด
ได้ธงปะไม่ได้วะตายเหรอ เก็บธงดิ ไม่เก็บธงกันนะ เก็บธงเอาดิเอาดิ
ลงมาหมัดปากไปแล้วจังหวะนี้
เลยครับมีปืนไม่สนใจ
เก็บธงไปดิเออ
อือ
อาวุธไม่สน
เก็บธงได้แล้ว
เอาแล้วครับปืนครับปืนครับ
แล้ว
Juckkuu เอาไปชุบเพื่อนก่อนครับ
อ่าแล้วมาช่วยเพื่อนก่อน
เอาแล้วครับต้องดูครับว่าจะชุบใครขึ้นมาครับ Juckkuu ตอนนี้เราไม่เห็นศพนะครับแต่ต้องดูว่าใครจะ
เอาวะมือปืนตัวเหม็นไอสัตว์ลูกกระสุนอมอับยาพิษ
แล้ว
เด้งขึ้นมา
เก็บธงได้อีก
อีกแล้วครับผมลงไมเคิลทางฝั่งของจันทร์อังคารครับผมขึ้นนำก่อนนะฮะหนึ่งต่อศูนย์คะแนนแล้วตอนนี้น่าจะได้ธง
เก็บธงได้อีก
การเก็บไปในครั้งแรกไปแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ย้ายไปธงบีนะ
อ่าดูไว้
เอาหน่อย
ดูไว้จนลืมธงหรือเปล่าครับ
เก็บธงด้วยจันทร์อังคาร
ธงหรือเปล่าตอนนี้ตอนนี้ต้อง
จันทร์อังคารสวย
ครับแล้วถอยไปเจอโห
แล้ว
สวย
ขี้อีกแล้วครับไม้กอล์ฟเข้าที่กลางหัวแล้วตอนนี้ทางด้าน
อย่าแทงกันมั่ว
บิลลี่โดนลุมโดยเซิร์กแจ็คกี้เซิร์กแจ็คกี้ตามด้วยไม้
สวย สวยสวย
มาดีปาดไม้ปาดเรียบร้อย
แล้วไม่ไหว
สามแท่งไม่
ต้องบอกก่อนไม่ไหว
ชุบเชิก
ไหว
จริงๆ
ซุบ
ครับล้มลง
ครับคือ
ชุบ
ไป
เหมือนบิลลี่จะบิลลี่จะเล่นไกลเพื่อนเกินไปหรือเปล่าครับในแบบนี้ไม่เห็นมีเพื่อนๆ
เออ เก็บธงไปอีก
cover อยู่ทางด้านรอบข้างเลยนะต่างกับจันทร์อังคารนะครับที่แบบว่าผมต้องบอกว่า teamfight เขาช่วยเพื่อนไวมาก
อืม กลายเป็นหลุดเดี่ยวออกมา
สวยสองธง
ไวมากจริงๆครับ
ต้องครับแล้วอาตีไปขี้ใส่พรฮับล่วงลงไปครับแล้วตอนนี้มาดีมาเฝ้าธงตัวเองเลยครับคือเป็นปากฉลามคืออยู่หนึ่งหนึ่งได้เลยอ่ะถ้ามาปากฉลามกับมาดีผมมองว่าเฝ้าคนเดียวก็เกินพอถ้าเกิดไม่มาสองมาสามจริงๆ
ต้องบอกว่าใครก็ได้ดีกว่าใครก็ได้เข้ามาเลยใครก็ได้
จริงๆเอาแล้วมาไฟกันที่ธงของดูไว้
แล้วสองต่อศูนย์แล้วลุงไมเคิล
โอ้โหแล้วพลาดไปสองศูนย์แล้วครับจันทร์อังคาร
คุมไว้คุมไว้เก็บธงไว้
แล้วเราไปจับกันที่
อ่า
ปากฉลามมา
ตอนนี้แล้วอาตีเก็บธงอยู่อาตีเก็บธงอยู่
อาดุลอาดุลชิยาโบอีกแล้ว
โอ้จอมงมเลยงมธงเลยตัวนี้โอ้แล้วดูเพื่อน cover ครับไม่ยอมให้ถึงธงเลยครับ
แล้ว แล้วคือแปลกนะผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาอาติเก็บธงเนี่ยคือคือแกเก็บได้แบบชิวๆเลยอ่ะ
ชัวร์สวยตี
ไม่มีใครเข้ามาไอ้นี่เลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วสามศูนย์แล้วครับผมจันทร์อังคารขึ้นนำดูไว้
แล้วขึ้นไปสามต่อศูนย์ธงแล้ว อืแล้วพอดูไว้จะมา retake ก็โดนลุมไปครับเวทฟาดเข้าไปที่หัวไปขี้ลงไป
สวยเวท สวย สุดยอด
แล้วทางด้านมืดโอเวอร์ก็โดนสกอตจากจันทร์อังคารสับล่วงลงไปอีกบิลลี่ก็โดนเก็บ airdrop อ๋อไม่ใช่โดนฆ่าไปเก็บ airdrop
โอ้โห
เอาละครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าทางฝั่งของดูไว้เนี่ยตอนนี้กดดันนะครับเนี่ยโดนนำทั้งแต้มหลักแล้วก็แต้มรอง แมปที่แล้วก็แพ้นะครับแล้วตอนนี้เปิดเกมมาโดนนำอีกต่างหากคือต้องแบบรีรอช้าไม่ได้แล้วทำอะไรต้องคิดไวทำไวแล้วครับต้องตัดสิน
อื ม
ต้องโถมแล้วเพื่อนต้องโถมแล้วอย่าให้มันเข้ามาเพื่อน
ใจเฉียบขาดมากกว่านี้นะ ชุดสีขาวนะหรือว่าแก๊งดูไว้นั่นเอง
อ่าละ ดูจากฟอร์มจันทร์อังคารแล้วครับ
ดูครับ
หนึ่งหนึ่งในตัวเต็งได้เลยครับ
ลุงครับอันนี้คือ ธงเนี่ยผมอยากจะบอกว่าธงดูไว้นะครับแอเรียดูไว้นะครับแต่ในพื้นที่มีแต่ทีมจันทร์อังคารนะ
เอามัน สวยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ตายมันอ่ะ ตายทันปะ ช่วยเพื่อนได้สวย
โอ้โหโดนยึดพื้นที่โดยสมบูรณ์เลยครับคือในพื้นที่เนี่ยจริงๆควรจะเป็นสีขาวน่าจะเป็นสูตรดำที่ครอบคลุมเข้ามาครับโอ้โหดูแล้วไม่มีใครคุมธงอยู่จา
เยี่ย เขาปล่อยไก่แน่ๆอย่าไปคิดอย่างนั้นครับทุกคน
แล้ว
กัวไปรอ
ผมบอกเลย
สี่ต่อ
ช้าเก็บ
ว่าอย่าคิด
ศูนย์
อาวุธแล้วเก็บธงเก็บธงที่ห้าเก็บธงที่ห้าได้ไหมครับเอารอรอรอเก็บธง
อย่างนั้นครับ
ติด cooldown ตอนนี้ติด cooldown อยู่ครับถ้าคนเก็บเก็บไปแล้วเนี่ยยังเก็บซ้ำไม่ได้นะอ่าใช่
อยู่ครับกำลัง reload อยู่แจ็คกี้ติด cooldown อยู่ ใช่ใช่แจ็คกี้ยืนเฝ้าธงเลย
แล้วดูแบบชิลๆเลยทางฝั่งของจันทร์อังคาร
เอ่อโอ้โหดูแผงหน้าเกมลุกของทางด้านจันทร์อังคารครับยืนหวดกับดูไว้โดยที่แทบจะไม่ล่วงเลยครับดูไว้โดนเก็บไปอาตีหวดเข้าหัวโชกุนไม่จะเก็บธงเก่งอย่างเดียวเก็บหัวคนก็เป็นเหมือนกันครับอาตีครับ แล้ว Jackeyy ได้ cooldown เก็บธงไปแล้วครับน่าจะเป็นธงที่ห้ากำลังจะเข้าสู่เฟส บี ครับของจันทร์อังคาร
สุดยอด
โอ้โหดูครับ
ต้องบอกว่าดูไว้เนี่ยตอนนี้เป๋หมดแล้วครับผมลุงไมเคิลไม่มีทรงแล้วครับแล้วคือทางฝั่งของจันทร์อังคารเนี่ยผ่านธงของดูไว้จุด A ไปแล้วครับผมต่อไปเป็นจุด B แล้วครับในขณะที่ดูไว้เนี่ยยังไม่ได้สักธงเลยนะยังไม่ได้สักแต้มเลยนะเนี่ย
อืม เอ้ยไม่มีใครจกปูนหรือเปล่าอย่าจกปูนนะเออไม่มีตำรวจนะตำรวจไม่ถึงจกปูนไม่ได้นะครับอ่ามาเก็บอีกธงแล้วธงนี้ไม่มีใครคุมธงนี้ไม่มีใครคุมอาตีขออาตีขออาตีปล่อยปล่อยให้
<laughs> โอ้โห
Jackeyy ไป
เอ้ยเอ้ยดีเว้ยไม่แยกไม่แยกกันขึ้นเว้ย
ให้ Jackeyy เป็นเอ็ม วี พี ไปให้ Jackeyy เก็บไปเอออาตีปั๊มเพนขึ้นมาก่อนละกัน
ดูไว้หัวปูดหมดแล้วครับตอนนี้
จะบอกไอ้เหี้ยตีเก็บอีกแล้วอะ
โอ้โห
คือตอนนี้แบบว่าโดนทีมไฟก็ถึงขั้นแบบไม่มีใครเหลือเลยคือแบบว่าต้องบอกกันเลยว่าตายกันหมดเลยดีกว่าก็คือไม่สามารถมีใครขับรถเข้ามาในพื้นที่
อื ม
area ได้เลยครับ
อ้าวแล้วนั่นรถใครอ่ะรถใครมายืนรออยู่รถใครมาจอดรออยู่รถดูไว้มาแล้วรถดูไว้มาแล้วมาเก็บธงเหรอเก็บธงเหรอแล้ว
แล้วเจ็ดศูนย์แล้วลุงไมเคิล
โอ้โห
เจ็ดศูนย์แล้วครับผมทางฝั่งของจันทร์อังคาร
Jackeyy ไปเก็บอีกธงหนึ่ง เหมือนว่าเป็นตัวหลอกนะครับไปธงหลอกไปเก็บหลอกตรงนั้นครับจริงๆไปเก็บอีกธงหนึ่งครับเอาแล้วโทนี่โทนี่โดนสับลงไปเก็บ
ด้านหลังมีสอง
airdrop ขึ้นมาได้ครับแล้ว Jackeyy ต่อยหลงล่วงลงไปครับบิลลี่สับคืนมาได้อาตีขี้เข้าหัวจอนนี่ครับแล้วบอยสับโชกุน
เย็ดเก้บอยสับ
อาตีอีก
ล่วงลงไป
ว่ะ
แล้ว
ครับดูไว้ล่วงเป็นผักเลยตอนนี้
สุดจัดว่ะ สุดว่ะ
ตอนนี้คือแบบว่า
สุดว่ะ
โอ้โห
ต้องบอกเลยไม่มีทรงแล้วครับผมสำหรับปีศาจสีขาวดูไว้เดอะลีเจนด์
โอ้โห
ทรงไม่เหลือแล้วครับตอนนี้เจ็ดต่อศูนย์
มาดีแอนิเมชันเซิร์กแอนิเมชันโอ้โหมืดโอเวอร์มาคืนโชคได้แต่เจอเจสซี่สนับใส่บังเทนแล้วเวทคีใส่บิลลี่เข้าไปครับแล้วตอนนี้
ไอ้จุกว่ะมาจุกว่ะมาดิเกาะแตกมาดิ
แล้วพรทัพ
บุเรืองศูนย์บุเรืองกำลังโดนเดี่ยวบุเรืองโดนเดี่ยวบุเรืองโดนลุมสามต่อหนึ่งลงไปปั๊ม
มาดิ
โอ้โห
เป็นคิลเลอร์แล้วยังไงครับผมบุเรือง
เอา Jackeyy กับอาติเก็บธงพร้อมกันกลายเป็น Jackeyy เก็บได้ครับคือ ผมรู้แล้วเก็บพร้อมกันเพื่อว่าคนใดคนหนึ่งจะโดนสับลงไปอีกคนหนึ่งจะยังเก็บได้ต่ออันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่เขาคิดขึ้นมาก็ได้อ่
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
แล้วบอกเลยครับลงเก้าต่อศูนย์ไปแล้วครับผมจันทร์อังคารตอนนี้นำไปเป็นเก้าต่อศูนย์คะแนนแล้วครับ
าเก็บพร้อมกัน โอ้โห โอ้โหดูการช่วยตัดช่วยตัดครับของเจสซี่คือพอสกอตจันทร์อังคารโดนตีปุ๊บเจสซี่เข้ามาสนับตัดจังหวะเลยครับแล้วเวทหวดขี้เข้าไปยังไม่ขี้ครับ
จาก จากที่
สวย
แล้วเป้โห
เราสังเกตนะครับลงทางฝั่งของจันทร์
โชค
แอนิเมชันอีกแล้วครับเซิร์กแอนิเมชันใส่โทนี่
อังคารเนี่ย คือเขาคุม เขาคุมโซนได้แบบค่อนข้างดีคือเขาไม่ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยเกิดไปที่จุด safe zone เลยนะครับคือเมื่อไหร่ที่เพื่อนตายเนี่ยจะต้องมีคนไปชุบตลอดเนี่ยแล้วคือนอก area zone คือแบบไม่สนแล้วขับลงขับรถเลย
เอาละครับหลังจากนี้จะมีแต่ความมัน
โอ้โหอาหลง โดนดักเกินหรือ
โดนขี้
หลังจากนี้จะมีแต่ความเดือด
เปล่าครับเนี่ย
โดนขี้ไอ้เหี้ยขี้สามขี้สี่ปะเนี่ย
แล้วเก็บไปอีกหนึ่งธงครับ Jackeyy นะครับกลายเป็นสิบเอ็ดต่อศูนย์โอ้โหแล้วพรทัพชี้
สิบเอ็ดต่อศูนย์
ไอ้เหี้ยขี้โคตรโหดไอ้สัตว์คนเนี้ย
คู่ครับ เอาละครับพรทัพพยายามไล่ทุบ
โอ้สิบเอ็ดต่อศูนย์
เจียพรครับ
กลายเป็นดูไว้ตอนนี้กินไข่อยู่ครับตอนนี้อย่าว่าแต่เก็บธงเลยครับยังเคลียร์ให้จันทร์อังคารออกไปหมดจากธงยังไม่ได้เลยครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับต้องบอกว่าบ้านตัวเองเนี่ยมีแต่ศัตรูนะฮะคือขับรถกันมาแบบไม่สนแล้วแผนเผินไม่มีแล้วไอ้พรบอกว่ามาสิ
ขี้ไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรโหดขี้โหดสัตว์บนปาดคอ
ไม่โกงไม่เก็บแล้วขอค่าหน่อยดีกว่า
โอ้โหเอาละ บังเทนปากฉลามปาดพิงลงไปครับแล้วตอนนี้บอยจะหนีพรครับหวดขวาแต่เจอมาเซเต้สับคืนแต่เจอคีล่วงลงไป
อือหือไอ้เหี้ย
โอ้โห
ครับ
ไอ้เหี้ยเข้าไปปาดไม่ได้ธง
อาตีอาตีจะเข้ามาเจอโดนยิงครับ กำลังจะเข้าไปตีเขาเลย
อ่าแล้วเหมือนเริ่มเริ่ม เริ่มคืนทรงกลับมาแล้วเริ่มเริ่มแบบยึดโซนตัวเองกลับมาได้ครับทางฝั่งดูไว้เดอะรีเจนนะครับตอนนี้
ได้ละเขาได้ละเขาได้ละ regroup regroup regroup
เริ่มค่อยๆเคลียร์ทางฝั่งของจันทร์อังคารออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ
อืมอ่ะแต่ยังมีอาตี อาตีบอกว่ายังไม่ตายฉันยังคงหายใจลืนยืนตีอยู่คนเดียวอยู่หลายคนไม่สนใจเพื่อนเลย แล้วโชคอ้อมาอีกหนึ่งธง
แล้วใครขับวิบากผ่านวันนั้น
เอ้ย มีประชาชนชั้นสองโผล่เข้ามา
ไอตีไม่ตายว่ะ
ระวังโดนลูกหลงนะพ่อหนุ่ม รีบขับออกไปด่วนเลย
ตายละ
แล้วบางเทนกำลังจะเข้าไปช่วยโอเวอร์ไอ้มืดครับแหมยืมไปนามสกุลมัน
มึงจะเข้าไปทีละทีละคนนะ
อ่า
โอเวอร์
เป็นบุญเรืองนะครับผมเก็บแต้มแรกมาให้แล้วสำหรับดูไว้
เอา
เดี๋ยวเข้าที
เอ
เดอะรีเจนนะครับต้องบอกก่อน
ละคน
า
ว่าดูไว้บอกว่าไม่อยากกินไข่
อีกห้านาที
ไม่อยากกินไข่เดี๋ยวมันจะน่าเกลียดไม่อยากกินไข่อย่างนั้นขอหนึ่งแต้มก็ยังดี
โอ้โห เอาครับปลอบใจไปอีกหนึ่งธงครับบุญเรืองกำลังจะเก็บอีกหนึ่งธงนะครับแต่โชคไม่รอช้าครับควักสนับออกมาแล้วจะต่อยโอ้โห
โชคบอกว่าทำอะไร เพื่อน cover มาได้
เจอเข้า headshot เข้าไป
แล้วมืดมาหัวเขาที่หัว หัวเขาที่หัวยังไง
นี่ไง
เข้ามาทีละคนมันก็ตายฟรีอย่างเดียวเว้ย
ยังไม่ชัวร์มืดเล็งเล็งเน้นๆโอ้โหช็อตเดียวคลิกเข้าที่หัว
โอ้โห
ถ้าเข้ามาทีละคนมัน
ครับผมสำหรับมืด
โอ้โหช็อตนี้ผมต้อง
ตายเว้ย
เก็บโต้งไป
จำไว้เลยนะใครมีไม้เบสบอลแล้วล่วงลงไปพยายาม
จริง
เราต้อง regroup ก่อน
จะลุกขึ้นมาต้องรอง้างตอนกำลังจะลุกนะเตะขี้เข้าหัวเต็มๆ
สวยตี
เข้าที่ศีรษะนะครับเห็นจ่าๆเลยเมื่อกี้
เอาตีเอา
มาขี้โชว์ไป
อาตีเก็บอาหลงล่วงลงไปแล้วเวทตัวตัวกับมืดโอเวอร์มืดโอเวอร์แต่อยู่ดูไว้
สวยขี้แตก โอ้ยเฮีย ขี้ไป สวย
มืดเจอหัว
เวียดโดนว่ะ
อืม
คืนเจอแรกกันไปแล้วขี้อีกทีกับมืดโอ้โหตอนนี้มือติดไฟกระบองติดไฟไม้เบสบอลติดไฟแล้วสกอตจับลงไปยังไม่อยู่
แล้วมืดยังดวลอยู่
หมดคืน
เชี่ย
เอาแล้วขี้อีกแล้วครับมืดโอเวอร์เก็บไปสามโอ้โหแฮตทริก
ดวลอยู่ แล้วขึ้นไปปิด
โดนไฟตาย
ตัวเอง
อะไรครับเนี่ย อะไร เดี๋ยวก่อนขายครับ ลุงลุงลุงเก็บโต๊ะเลยลุงเราเป็นนักพากย์ลุงลุง ช็อต comedy
โอ้โห
ช็อต comedy สุดๆช็อตนี้
ไอ้เพื่อนอะไรของมันวะไอ้เหี้ย แม่งฆ่าได้โคตรเยอะไอ้สัตว์
โอ้โหขายขำตั้งแต่ใน
ขี้
roleplay ยัน โอ ซี นะครับผมสำหรับดาร์กโอเวอร์ อะไรครับเนี่ย
แบบขี้โคตรหล่อขี้แบบโคตรหล่อเก็บสามหัวแต่กดกระโดดขึ้นไปเจอไฟเผาตายโอ้โหชีวิต
โอ้ไม่งงเลยครับ
อืม
หรือว่านี่มันคือ showmatch จริงๆครับเนี่ย showmatch หรือว่ามันโชว์แบบ
โอ้โห
skill แบบขายคงขายขำ โอ้โหเล่นผมกับเกือบแน่นหน้าอกหายใจแทบไม่ทันเมื่อกี้
นี่โอเวอร์ส่ง มืดส่ง มือส่งโอเอ่อโอเวอร์โอเวอร์ส่งมืดมาเป็นตัวโจ๊กของดูไว้ครับรับรองครับ
โอ้โห
ได้เสียงฮาแน่นอนเมื่อกี้เอาแล้ว
ต้อง regroup เว้ย ต้อง regroup
แล้วบางเทนเข้ามากับโชคดวลเดียวกันบางเทน
ล้มอยู่ใช่ไหมโชคเจอบังเทน
บางเทนกับโชคแล้วโชคสวนไปหนึ่งแล้วมีโอ้โหมีเพื่อนช่วยมาครับสำหรับฝั่งดูไว้ cover กระสุนมาหนึ่งนัด
ต้อง regroup ถ้าไม่ regroup เข้าทีละคน โดนโดน
อืม
บางเทนพอจะปั๊ม
โดนคะแนนคะแนน
กระสุนของดู
เลือดสู้
เท่าด้วย
ไว้
ไม่ได้และวิ่งออกจากพื้นที่เลยครับผม
จะเหมือนคะแนนคะแนนเข้าด้วย
อืมน่าจะเป็นของอาหลอครับอาหลอมิดมีอาหลอมิดมียิงล่วงลงไปอีกทีเอา
แล้ว อันหลงอันหลงสับไปสองสับไปสาม
อาหลงเห็นแล้ว อือหือ
ตายไหม ยังไหวอยู่ยังปั๊มเลือดแล้วก็โดนยิงซ้ำอีกทีอันหลงซ้ำอีกซ้ำอีก
โอ้โห อาจารย์คงหรือเปล่าอาจารย์คงหรือเปล่าโอ้โห
ตายดิ แล้วเรียบร้อยครับผมมาอาคิวปิกขึ้นแล้ว
ฟันแทงไม่เข้า อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
อันหลงสับรัวๆ โอ้โหสิบเอ็ดต่อสามครับผมทางนี้ทางฝั่งของจันทร์อังคารนำอยู่
แล้วโชกุนสับบอยลงไป แล้วพิงกำลังปั๊มครับเจอสับไปแล้วตัดมาที่เซิร์กเสียบโทนี่ล่วงลงไปอีกแล้วแล้วเซิร์กเสียบหนึ่งแล้วแอนิเมชันใส่โชกุนครับ
สวย เสียบสอง สุดยอดมือมีดกูมาดิ
เข้าที่หลังคอโชกุนไม่ต้องเสิร์ฟ
โอ้แล้วเซิร์กกำลังไปอาหลงไอสสกอตเก็บธงอยู่เหรอเก็บธงกุลเลิกเก็บธงก่อนนี่แกเจอสับเข้าก้านคอแล้วสับอีกทียืนตัวงอยืนตัวงอโอ้โหนี่ตาย
โอ้โหสกอตสกอต คิวฟรีขึ้น ยังไง
อือหือ
นี่ปั๊มคาพื้นปั๊มคาพื้นโอ้โห
ยังไม่ตายเลือดไหล
แล้วอีกทีหนึ่งสกอตซ้ำไปคนละทีแล้วเรียบร้อยโอ้โหประสานงานกันไปครับสกอต
แม่มันเข้ากันทีละคนไว้ตอนนี้จันทร์อังคารอ่ะจันทร์อังคารเข้าทีละคนอ่ะ
เก็บเซิร์ฟออกไปได้ตอนนี้คือสิบเอ็ดต่อสี่นะครับแต่ผมว่าระยะเวลาทางฝั่งของดูไว้เนี่ยมันเหลือน้อยลงทุกทีนะครับสองนาทีนับถอยหลังแล้วนะครับ
อืมเอา
สกอตกับอาติสกอตกับอาติโอ้โหกระเด็น
โอ้โห
โอ้โห
อืมไปตายทีละ
สกอต
เริ่มแค้น
คนอ่ะโดนคืออย่างเงี้ยมันมันจะทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ยจันทร์อังคารอ่ะ
สับ สับด้วยความโมโหครับปิวไปยันหน้าประตูเลยครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ไอ้ตีมันจะสั่งสักทีว่าให้แบบรวมกันแล้วค่อยไปกันทีเดียว
อืมเอาละครับแล้วจากกู้เก็บ airdrop ขึ้นมาบังเทนปากฉลามใส่แจ็คกี้ครับปาดเข้าไป
ไม่ regroup หน่อยเหรอ
แล้วตอนนี้ธงจันทร์อังคารยืนว่างสกอตกำลังปั๊มเพนอยู่แล้วโชคสับพรฮับล่วงลงไปครับแต่มืดโอเวอร์ยืนเฉยกำลังเก็บธงอยู่ยังเก็บไม่เสร็จครับเจอสับล้มลงไปครับมืด
สวย เนี่ย
แล้วโชคพยายามจะสับต่อแต่เจอตัดด้วยโชกุนครับแล้วธงจันทร์อังคารว่างแล้วแต่ยังไม่ว่างมาเติมด้วย
โดนรัวๆแล้ว จันทร์อังคาร
ใครเนี่ย
ซ้ำแล้วซ้ำเพื่อนหรือเปล่าครับเมื่อกี้
จุกรู
เมื่อกี้มันสกอตซ้ำเพื่อนหรือเปล่า
จุกรู หมัดนี้หมัดนี้มีกลิ่นบุญเรืองบอกทนไม่ไหวกลิ่นมันแรงกลิ่นมันแรงอย่างนี้ต้องลุมสองลุมสามแล้ว Juckkuu สับตีนแตกครับแล้วหวนเข้ามาต่อยแล้วเจอสับล่วงลงไปครับ
ลุงบอกผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมดูแข่ง
ทางฝั่งของ
แหมทน
อยู่ไง
จันทร์อังคารเหมือน
กลิ่นไม่ไหวครับดูไว้
ผมบอกไม่ได้ครับ
จะแบบเริ่มชะล่าใจหรือเปล่า
ก็สับลงไป
เริ่มชะล่าใจหรือเปล่าปล่อยให้ดูไว้เนี่ยตีตื้นมาเป็นห้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับแต่เวลาเนี่ยมันเหลือมันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะฮะหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับนับถอยหลังแล้ว
ผมบอกไม่ได้
โอเคครับหนึ่งนาทีนี้จะ
คือจริงๆอ่ะรอบแรกอ่ะตอนเราแพ้ไปแล้วอ่ะเราต้อง regroup กันเลยเว้ย regroup หมายถึงรอเพื่อนเกิดพร้อมกันรอไปเลยให้เขาได้ธงไปเลยธงอ่ะไม่ต้องไปสนแล้วเว้ยเขาได้มากสุดแค่สองธงกลับกลายเป็นว่าเราเสียห้าธง
หนึ่งต่อสองครับพรทัพแล้วก็อาหลอยังไงจากัวไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาไปบอกข้อผิดพลาดของแก๊งครับ
จากัวไม่สนจากัวบอกมาสิครับถือปืนเหรอ โอ้โหอันนี้หมัดเปล่ากับสนับมือนะครับเนี่ยซ้ำ ไม่กลัวเลยดูเด็กไม่กลัวเลยสายอย่างเดียวไม่กลัวเลย
อืมจากกัวบอกผมมีสนับอยู่ในมือครับใครจะว่ายังไงก็ได้คือสนับมือเนี่ยถ้าคนต่อยเก่งจริงๆเนี่ยตัดได้แทบทุกอย่างเลยนะตัดไม้
เวลาไม่พออยู่แล้ว
ใช่
ตัด ปากฉลามตัด มาเชเต้เนี่ยตัดได้ดีเลยคือจะเสียเปรียบอย่างเดียวคือถ้าเกิดโดนไม้ชี้เนี่ยคือซวยจริงๆ
ก็คือถ้า ถ้าคือดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยถ้าคนต่อยสนับมือแบบช่ำๆเนี่ยคืออีกฝ่ายที่ใช้อาวุธอะไรก็ตามที่ไม่ใช่หมัดเปล่าหรือสนับมือผมบอกเลยว่าไม่ได้สวนนะ
สวยเฮียเซิร์ฟเก็บ
ล่มก้ม
จริงจริง
สองไอ
ลงไปปั๊ม
โอ้โห
สัตว์
ยาอย่างเดียวนะครับ
เฮียแม่งโคตรเอา
โอ้โหแล้วดู kill feed ครับผม kill feed
แล้วเซิร์กเสยคางขึ้นไปครับ
ลุงดู kill feed เมื่อกี้เจนจันทร์อังคารขึ้นรัวๆแล้วเวลาแล้วถอยหลังแล้วครับผมแปดเจ็ด
โอ้โห
หก ห้า สี่
เฮ้ยฟัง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 
เฮ้ย
กูสิบสี่คิวอ่ะ
พี่นะ เฮ้ยฟังก่อนเงียบเงียบ ฟังคือมึงรู้ไหมทำไมแต้มมึงไหลไปห้าแต้ม อยากรู้ปะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
เพราะว่ามึงไม่ regroup
ได้ไม่ regroup กัน
ใช่ คือมึงปล่อยไปเลยเว้ยธงแค่ธงสองธงอ่ะธงสองธงอ่ะคือคือมันไม่ต้องไปเสียดายเว้ยพวกมึงเข้าไปทีละคนกันอ่ะจนมึงเสียคะแนนกันห้าห้าคะแนนอ่ะ มึงควรที่จะเสียน้อยกว่านี้เว้ยถ้ามึงตายไปแล้วอ่ะมึง regroup ไปเลย ไอ้แจ็คมึงช่วยบอกเพื่อนดิหรือไอ้ตีอ่ะมึงไม่บอกวะ
พูดไปแล้วไงพูดมาตอนสุดท้าย
พี่พูดพูดแล้วจริงพูดพูดพูดตลอดพี่บอกว่าให้ regroup regroup มันก็มันก็เล่นแบบ
มึงมึงไม่ต้องเข้าไปเล่นมึงฟังทีมดิไอ้เหี้ยมึงเข้าไปตายทีละคนมันทำอะไรไม่ได้เว้ยมึงไม่ได้เก่งคนเดียวที่มึงจะชนะสองสามคนได้อะมึงไม่สามารถกันธงได้นะมึงเข้าไป
ไม่ไม่
คนสองคนอ่ะ
แล้วแล้วก็ฟังอีกอย่างก๊อตกับเวทถ้าพี่บอกว่าอยากกดเกิด มันอย่าพูดว่าผมเกิดแล้วพี่ผมเกิดแล้ว มันต้องกด G ไอ้สัตว์มึงอย่าเถียงกูกูให้มึงยืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะช่วยพี่ regroup กูคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนเขาฟันกูเอามึงมาช่วย
เนี่ยฟังไว้เลยการ regroup อะสำคัญมากเวลามึงโดนบทไปแล้วอ่ะเพราะมึงกัน
การ ชุบคือการ regroup อย่างหนึ่งด้วย
เพราะว่ามึงกันธงไปเยอะมากแล้วเว้ยควร regroup ไปเลยรีแล้วมาพร้อมกันอ่ะฟุบเดียวเลยอ่ะคือยังไงเขาต้องแบ่งคนไปไปอยู่กันธงอยู่แล้วเว้ย
ขอบคุณห้าสิบดาวครับ
จบแล้วเหรอ
อีกแบบ
ครับพี่ครับต่อยเก่งนักเหรอต่อยเก่งนักเหรอฮะ
อีกอีกเกมหนึ่งอีกเกม
ต่อยไม่ให้ได้อีโมเลยนะ
อ่า
ต่อยเก่งเล่นไง
ก็มีการแข่งขันอยู่ในเกม
เก่งเกินเล่นด้วยแล้ว
ไม่ไม่
ต่อยด้วย
ผมต่อยไม่เป็นเอาเลยครับพี่ ผมนี่เปิดโทรศัพท์อ่านแชทครับโคตรเดือดครับ
เอาไปเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม แบบตะกี้เนี่ยแบบรอบแรกอ่ะบุกโคตรดีเลย
เป็นธรรมดานะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะทุกคนสุดท้ายเนี่ยก็คือ
เหมือนเดิมสร้าง space ไว้แม่เขาเข้าถึงธงสู้กับเขากลาง fight ไปเลยกลาง map ไปเลย
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาต
เขาจะไปแตะธงไม่ได้
เอา
มีอีกเหรอแล้วคือตัวตัวนักกีฬาของที่แข่ง
ปกติพี่เป็นคนไม่ค่อยใช้ยานะไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูใช้ยาเยอะจังวะ
ไม่เขาเนิร์ฟเหมือนน้ำ nerf ยา
ดูไว้
เปลี่ยนแผนที่ป่ะเปลี่ยนแผนที่ไหม
เปลี่ยนแผนที่หรือเปล่า อ้าวเปลี่ยนแผนที่อ่ะได้งั้นจัดมางั้นรอบนี้ลุงไม่หลักเลยครับลุงเต็มที่เลย
อ่ะโยนกันนี้เลยเหรอ
มีอีกแมตช์หนึ่งครับผมมีอีกแมตช์หนึ่ง เผื่อแบบว่าเผื่อค้างคาเผื่อแบบว่าเผื่อค้างคาคือแบบ ให้มันรู้ไปเลยว่าวันนี้ใครของจริงแต่บอกเลยนะเมื่อกี้คือถ้าใครวิเคราะห์ตามรูปเกมนะคือเราเห็นภาพง่ายๆเลยครับเรื่องของเวลาเนี่ยสำคัญมาก ทำไมเรื่องของเวลาถึงสำคัญครับ เราพูดกันง่ายๆเลยยกตัวอย่างก็คือทางฝั่งของจันทร์อังคาร ดูไว้แต่ฝ่ายของจันทร์อังคารเนี่ยเขาอยู่กันเป็นอย่างนี้ครับแต่ดูไว้กระจายกันแบบนี้ ในขณะที่จันทร์อังคารล้มเนี่ยคือจันทร์อังคารไม่ปล่อยเพื่อนให้ไปเกิดที่จุด safe zone นะ คือเข้าช่วยทันที ก็คือฟื้นมาตรงนั้นเลยครับ ฟื้นมาตรงนั้นเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นแบบเอออาชีพหมอหรือว่าอะไรก็ตามคือจันทร์อังคารเนี่ยช่วยเพื่อนไวมากนะครับ cover เพื่อนตลอดแล้วปืนแต่ละนัดที่ออกมาจากฝั่งของจันทร์อังคารคือยิงแล้วหวังผลได้ทุกนัด ไม่ฝั่งฝ่ายตรงข้ามล้มหรือไม่ก็ช่วยเพื่อนในขณะที่กำลัง
โอเคเอาอ่ะยึดละยึดละยึดละ
กำลังแบบ ลุมอยู่
ยึดละ
trick แล้วก็แบบผมต้องบอกเลยว่าความรอบคอบและความสามัคคีการสื่อสารก็สำคัญนะผมสำหรับการแข่งขัน จี ที เอ eSport แล้วมันคือแบบ ทีมที่พร้อมกว่า ทีมที่สามัคคีกว่า แล้วก็รอบคอบกว่า ก็ชนะไปแบบเห็นๆสองต่อศูนย์คือแบบคะแนนห่างกันค่อนข้างแบบชัดเจนมากนะครับผมทางฝั่งของดูไว้เนี่ยเหมือนผมมองว่าเลือดร้อนไปหน่อยอารมณ์แบบเลือดมันร้อนอ่ะอย่าห้ามพี่เลยน้องอ่ะแบบนั้นอ่ะ คือแบบเพื่อนตรงเพื่อนตายนอนข้างๆนี่ไม่สนไม่ชุบไม่อะไรเลยปล่อยไปเกิดจุด safe zone ขับรถมาเองดีกว่า อะไรแบบนั้นคือมันเวลามันบวกลบกันแล้ว
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องบอกแค่มองบอก be me Get out มาเล่นที่กว่าที่กู